Using Spider-Man's Web-Shooter swing under an arch at Desert Arch, Big Bridge or Covered Bridge เราจะต้องไปใช้เครื่องยิงใยของ Spider-Man นะคะ สวิงตัวใต้ 3 สถานที่นี้ที่ไหนก็ได้ มันก็จะมีที่ทางด้านบนนะคะ ที่เป็นภูเขาหิมะ ตรงสะพานแดงด้านล่างของ Shifty Shaft แล้วก็ตรงทะเลทรายที่ทรายปิงไปตอนต้น แต่ทรายแนะนำ2ที่นะคะ ก็คือที่สะพานแดงที่ทรายกำลังจะบินไป แล้วก็ที่ด้านบนภูเขาหิมะ เพราะว่ามันมีเครื่องยิงใยเนี่ยอยู่ใกล้มากๆ ไม่ต้องเดินทางไกลไปไหนเลยนะคะ ลงที่นี่ปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอเครื่องยิงใยเลย เครื่องยิงใยมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ถ้าด้านบนไม่มีก็ให้ดูที่ใต้สะพานได้เลย แต่คราวนี้นะคะ ก็โชคดีมีข้างบนแล้วก็ทำการใช้เครื่องยิงใยนะคะ เหวี่ยงตัวลอดใต้สะพานแค่นี้เองค่ะ เนี่ยแค่นี้เอง แค่เราเหวี่ยงตัวเสร็จนะคะ เราก็จะผ่าน quest แล้ว ไปที่ไหนก็ได้ที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ แต่ถ้าแนะนำก็จะเป็นสะพานแดงแล้วก็เป็นสะพานทางด้านบนที่อยู่บนภูเขาหิมะนะคะ โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet หรือ Prompt Pay ตาม QR Code นี้ได้เลยค่ะ ทรายไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ